คลิปยาวสามารถที่จะตัดไปเป็นคลิป Reels ได้ และคลิป Reels สามารถที่จะลิงก์เข้าหาคลิปยาวที่เราลงไปได้เหมือนกัน ทำยังไง เดี๋ยววันนี้เปิ้ลจะมาบอกนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ แล้วเราได้สองต่อด้วยนะ ไปดูกันค่ะ ไปที่เฟซของเรานะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างจะมีคำว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ให้เราเลือกตรงรูปภาพ แล้วก็เลือกคลิปที่คลิปยาวที่เราจะโพสต์ขึ้นมานะคะ อันนี้ยกตัวอย่างเมื่อวานที่เปิ้ลทำไว้นะคะ เปิ้ลเลือกคลิปขึ้นมาแล้วเราก็ใส่ข้อความแคปชั่นต่างๆ แล้วก็แฮชแท็กให้เรียบร้อย พอเราใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะมีปุ่มคำว่าถัดไปค่ะ ให้เรากดคลิกเข้าไปแล้วก็ไปคำว่าโพสต์ค่ะ เขาจะขึ้นมาถามให้เราไฮไลท์วิดีโอของเราที่เป็นคลิปยาวโพสต์ไปเมื่อกี้อ่ะ ให้เราสร้างเป็นคลิป Reels เราก็กดตรงสร้างคลิป Reels ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นจะขึ้นมาหน้านี้นะคะ เราให้เราไปใส่ข้อความ กดคำว่าข้อความขึ้นมานะคะ แล้วบอกเพื่อนๆว่าให้ดูต่อคลิปยาว เขาจะได้รู้ว่าเราทำคลิปยาวไว้ด้วยนะคะ พอเราพิมพ์คำนี้เรียบร้อยแล้ว ให้เราเลื่อนตัวอักษรอย่าให้มันบังหน้าตัวเองนะคะ เปิ้ลเห็นหลายคนที่พิมพ์ข้อความแล้วทิ้งไว้แบบนั้นบังหน้าตัวเอง ซึ่งจริงๆแล้วข้อความตรงนี้มันสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะ เราเอามือจับเลื่อนได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่สีได้ด้วยนะคะ เราจะเอาสีชมพู สีแดง สีขาว สีเหลืองได้หมดเลย เนี่ยค่ะ จับเลื่อนไปไว้ข้างบนอย่าให้มาบังหน้าเรานะคะ คนอื่นดูมันจะได้ไม่น่ารำคาญตาเนาะ เลื่อนขึ้นไปเลยค่ะ หลังจากเราใส่ข้อความเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มถัดไปนะคะ พอเรามาหน้านี้จะเห็นคำว่าเชื่อมต่อคลิป Reels ของคุณเข้ากับวิดีโอ ให้เราคลิกเข้าไป แล้วก็ไปกดปุ่มเลื่อนวิดีโอของคุณล่าสุดเชื่อมต่อนะคะ พอเรากดเชื่อมต่อตรงนี้แล้ว หน้านี้ก็จะขึ้นว่าเชื่อมต่อคลิป Reels ของคุณเข้ากับวิดีโอแล้ว ให้เรากดแชร์คลิป Reels ได้เลยค่ะ พอเรากดแชร์คลิปไป เดี๋ยวเราก็มาดูว่าคลิปที่เราแชร์ไปจะเป็นยังไงนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่าง มาดูคลิปนี้ที่เปิ้ลเพิ่งแชร์ไปเมื่อกี้นะคะ จะเห็นว่า จะมีคำว่ารับชมวิดีโอจนจบอยู่ด้านล่างคลิป Reels เวลากดเข้าไปดูคลิปนะคะ เขาจะลิงก์ไปหาคลิปยาวที่เราทำไว้ เป็นไงกันบ้างคะ คลิปยาวดีมากเลยใช่ไหม ทำให้เราได้สองเด้งเลย นั่นก็คือว่าเราได้สะสมนาทีเพื่อที่จะไปเปิดโฆษณาใน stream ได้ และเราก็ได้คลิป Reels ไปในตัวด้วยนะคะ และขอให้ทุกคนได้รับรู้พร้อมกันตรงนี้เลยว่า ถ้าเห็นคำว่าดูวิดีโอจนจบข้างล่างของคลิป Reels แสดงว่าคลิปนี้เขามีคลิปยาวอยู่ เราไม่ต้องไปตามหาคลิปยาวให้ยากเลย เราแค่กดลงไปตรงคำว่าดูดูวิดีโอจนจบ แค่นั้นเอง เราก็จะได้ทั้งคลิป Reels แล้วก็คลิปยาวไปในตัวไม่ผิดกฎด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนเปิดสร้างรายได้ได้เร็วๆนะคะ สู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ